คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเรากำลังจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่แล้วมีเสียงเบาๆในใจที่เหมือนเตือนหรือกระซิบ บอกให้หยุดหรือให้ทำบางอย่างแทน บางคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่าลางสังหรณ์ บางคนเรียกว่าอินทรีย์พิเศษ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่างกายหยาบ แต่มีจิตละเอียดและสามารถช่วยเหลือมนุษย์ได้ หากมนุษย์นั้นมีศีล มีธรรม และจิตใจสะอาดพอ พวกเขาคือเทวดา ห้าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเทวดากำลังกระซิบบอกเรา ซึ่งล้วนมีรากฐานจากพระไตรปิฎก และซ่อนธรรมลึกเอาไว้ในทุกข้อ สัญญาณที่หนึ่ง ความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ที่มา แต่ผลที่เกิดกลับดีมาก ในพระสูตรเช่น สักขาทวรรคที่หนึ่ง สังยุตตานิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเทวดาทั้งหลายมีความสามารถในการให้โอวาทหรือเตือนสติมนุษย์ด้วยใจ เช่นในตอนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ามีเทวดาตนหนึ่งมาเตือนสติเราในยามวิกาลด้วยคาถาเพียงบทเดียว แต่สามารถพลิกจิตใจเราให้ตื่นรู้ หากท่านเคยมีประสบการณ์ที่กำลังจะหลงผิด แต่กลับมีเสียงภายในที่ดึงกลับมาให้หยุด หรือจู่ๆก็นึกออกว่าควรไปขอขมาพ่อแม่ ควรเลิกสิ่งไม่ดี ทั้งที่ไม่เคยคิดมาก่อน จงรู้ไว้ว่าจิตละเอียดของเทวดาอาจกำลังกระซิบ เสียงกระซิบจากเทวดาเกิดได้เพราะใจเราเริ่มสะอาด พอจะรับคลื่นแห่งกุศลนั้นได้ สัญญาณที่สอง เหตุการณ์บางอย่างเหมือนถูกจัดไว้แล้วอย่างประหลาด ในพระไตรปิฎกหมวดเทวตาสังยุต มีคำกล่าวถึงเทวดาที่แสดงอานุภาพ โดยช่วยให้เหตุการณ์บางอย่างคลี่คลาย อย่างที่เจ้าตัวไม่คาดคิด เช่นเทวดาแปลงร่างเป็นพราหมณ์ มาตักเตือนบุคคลที่กำลังก่อบาป หากในชีวิตของคุณเคยมีเรื่องที่เหมือนฟ้าดินจัดสรรให้เจอใครบางคน หรือรอดพ้นจากอุบัติเหตุ เพราะช้าไปเพียงหนึ่งนาที หรือมีคนแปลกหน้ามาช่วยแบบไร้เหตุผล ขอให้หยุดนิ่งสักครู่แล้วพิจารณา ความช่วยเหลือจากเทวดามักเกิดขึ้นเมื่อบุคคลนั้นเคยทำบุญร่วมกับเทวดานั้นมาก่อน กรรมเก่าที่ดีส่งผลเป็นเงา สัญญาณที่สาม จิตใจสงบเป็นพิเศษโดยไม่มีเหตุผล ในอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เทวดาเป็นผู้มีใจสงบ หากมาใกล้มนุษย์ที่มีศีล จะส่งกระแสเย็นสบาย ช่วยให้เกิดความปลอดโปร่งในจิตใจ หลายคนอาจเคยมีช่วงที่จู่ๆจิตใจสงบลงอย่างมาก ทั้งที่ไม่มีการภาวนา ไม่มีเพลง ไม่มีการเตรียมใจ แต่รู้สึกเหมือนถูกอุ้มด้วยคลื่นเย็นๆเบาๆ ใจที่เริ่มสะอาด มีศีล คือเหมือนสถานีรับสัญญาณ เทวดาผู้มีกุศลจิต จึงเชื่อมจิตมาได้โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำ สัญญาณที่สี่ มีความฝันที่เป็นโอวาท และเกิดในคืนที่ใจไม่ขุ่นมัว ในพระไตรปิฎก หมวดปาฎิหาริย์ มีการกล่าวถึงเทวดาผู้มีบุญญาภินิมิต ช่วยส่งข้อความในฝัน เช่นกรณีพระเจ้าพิมพิสารที่ได้รับโอวาทจากเทวดาในยามค่ำคืน ฝันที่มีลักษณะของการเตือน เช่น ฝันว่าห้อยอยู่บนปลายเหว ฝันว่ามีใครมากระซิบห้ามไม่ให้เดินทาง หรือฝันเห็นพระภิกษุพูดธรรมะเฉพาะเจาะจงเรื่องที่ตนกำลังหลง ฝันที่เป็นโอวาท มักเกิดในคืนที่ศีลครบจิตสงบ และเป็นผลจากเทวดาที่ท่านเคารพศีลของผู้นั้นจึงกล้าแสดงตน สัญญาณที่ห้า อยู่ในที่อันตรายแต่กลับรอดมาอย่างเหลือเชื่อ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเทวตาวัตถุว่า เทวดามีหน้าที่ดูแลมนุษย์ที่มีบุญ มีศีล โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ให้ทาน ผู้เจริญเมตตา ผู้เคารพบิดามารดา ถ้าคุณเคยประสบเหตุ เช่น รถเบรกไม่ทันแต่กลับไม่มีใครเป็นอะไร คนอื่นบาดเจ็บแต่คุณปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ หรือมีคนบอกว่าเงามาบังคุณไว้ตอนนั้น เทวดาช่วยได้เท่าที่กรรมอนุญาต หากบุญมากกว่าโทษ พวกท่านสามารถปกป้องให้รอดพ้นได้จริง ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่คือธรรมบัญญัติ เทวดาไม่ได้ช่วยเราเพราะเราขอร้อง แต่เพราะเราสร้างเหตุให้ช่วยได้ ไม่มีคำว่าฟลุกในโลกแห่งกรรม ทุกสิ่งเกิดจากเหตุ และผลที่ตรงตามเหตุนั้น เมื่อเรามีศีล มีเมตตา หมั่นเจริญสติและไม่ประมาท เราจะเปิดใจให้ได้ยินเสียงกระซิบจากผู้มีธรรมที่มองไม่เห็น และเมื่อได้ยินจงฟังด้วยใจสงบและตั้งมั่นในความดี เพราะนั่นอาจเป็นเสียงจากเทวดาที่ยังไม่จากเราไปไหนเลย ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่านจงราบรื่น สว่าง และมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ